โอเค สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะฮะ นี่เป็นคลิปที่2แล้ว แล้วก็ฝนตก ใช่ฮะ ฝนตก แล้วก็เป็นตอนกลางคืนด้วย ผมไม่รู้ว่า phantom จะเกิดหรือเปล่า เพราะว่าผมได้ AFK ขุดหินไว้เนี่ย ได้สักลังหนึ่งแบบ ทั้งขุดทั้งทีก็เอาให้คุ้มไปเลย เอาแบบเหมือนประชดประชัน อีกสักหน่อยหนึ่ง อีกช่องหนึ่ง ก็เราจะขุดไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เราจะขุดไปเรื่อยๆสิ ผมขุดไปเรื่อยๆนะ ในระหว่างเบื้องหลังมาแล้ว เพราะว่าถ้ามาถ่ายคลิปแล้วก็ขุดแบบนี้คงจะน่าเบื่อน่าดู นะฮะ เก็บ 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 โอเค ก็นะฮะ ตอนนี้ฝนตก แอนตอนกลางคืน เราจะต้องหาขนแกะ ซึ่งเราได้แล้วอันหนึ่ง อีก2อันเราจะไม่ฆ่าเด็ดขาด เราจะไม่ส่งเขาไปต่างโลกนะฮะ เราเสียดายนะ เมื่อคลิปที่แล้วก็ creeper ก็ระเบิดไปแล้ว โอเค เราจะทำการ ขุดหาแร่เหล็กแล้วกันเนาะ คือ เอ้ย ขุดทำไมมีแล้วนี่ไง <laughs> โอเค อย่างรวดเร็วนะฮะ ตัดขนแกะเลยชับชับชับ เย่3อันพอดี เฮ้ย กำลังจะเช้าเลย ไม่ ขอฉันนอนก่อน โอ้3อันพอดีเลย เราจะคราฟเตียงกันนะฮะ นี่แบบนี้ แล้วก็วางตรง นี้ นอน โอเค เรานอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะขยายพื้นที่ ให้กว้างขึ้น เพื่อที่เราจะได้ สร้างตรงนี้ให้ดีๆหน่อย ระบบปิด ระบบป้องกันการเกิด ของ monster จากไอ้ one block บ้าๆตรงนี้ <laughs> มันเกิดมาแล้ว มันทำให้เกาะระเบิด และคุณรู้หรือเปล่าว่าไอ้ที่ระเบิดอ่ะ มันมีข้อเสียอะไรบ้าง ทุกคน คือตอนเนี้ย ผมไม่มีglass block เว้ย เนี่ย ไอ้บล็อกเนี้ย สีเขียวเนี่ย คุณจำได้ว่าผมแปะไว้ที่ใดที่หนึ่งที่แถวนี้แหละ แล้วผมก็มาสังเกตอีกทีว่ามันหายไปแล้วเว้ย ซึ่ง ใช่ฮะ มันหายไป <laughs> จาก creeper ตัวนั้น เขาได้ทำการบึ้มไปเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ไม่มีแล้วนะ ก็ช่างมันไปก่อน ยังไงเราก็ หา dirt ก่อนแล้วกัน โอเค ซึ่งขั้นตอนการหา dirt นั่นก็คืออะไรสักอย่างนึงเนี่ย DIRT dirt เราจะต้องหาวิธีที่ง่ายที่สุดอะ เอาทรายไปใส่เครื่องอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งช่างมัน วิธีง่ายที่สุดคือเราจะต้องมี dirt essence ซึ่ง dirt essence เกิดจากการปลูกอัตโนมัติ นี่คือวิธีการปลูกอัตโนมัตินะ โดยใช้ไอ้เนี่ย ไอ้ botany เนี่ย คือพูดง่ายๆมันก็คือกระถางอะ ซึ่ง dirt seed หาได้จากการ คือเราจะต้องใช้ mod อันนี้แล้วกัน ซึ่งมัน คือเราต้องปลูกอัตโนมัติ ใส่กระถางอันนี้ botany โอเค เราจะต้องปลูกใส่กระถางอัตโนมัติเราก็จะได้เมล็ดได้อันนี้มาเนี่ยได้ dirt essence มาเราจะไป craft เป็นดิน ทีนี้ว่าไอ้เมล็ดเนี่ยหาได้ยังไง กดเข้าไปอีกก็คือมันมีไอ้นี่โผล่มาคือ infusion crafting ใช่ไหม ผมอ่านไม่ค่อยเก่งนะ infusion น่ะคือนี่ มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เราจะต้องมี inferium essence 4 อัน แล้วก็ dirt 4 ก้อน แล้วก็เมล็ดอะไรนะ prosperity seed base ซึ่งหายังไง ดูเหมือนจะไม่ยากแฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมว่าผมมีนะ อุ๊ย มีแกะ ใช่ นี่ปะ ไม่ใช่ โอเมียม ออสเมียม zinc โอ้นี่ไง โอ้นี่ไง หาได้ตั้งนาน เฮ้ย มี4อันพอดี อันนี้3แล้วอันนี้อีก1โอเค ไม่รู้ว่ามันใช้ fortune ขุดได้ไหม หรือมันใช้วิธีการเผา เอาไว้ก่อน นั่นแหละ คือไหนอะนี่ไง โอเค เราอาจจะมีพอมีนะ เมล็ดหนึ่งก็เท่ากับ infinity แล้วแหละผมว่านะ แต่เราก็ต้อง craft ไอ้ infusion นี้ก่อน ซึ่งมัน craft โดยการ ทอง2ก้อน ขนแกะ ขาเพชร หินก็4ก้อน ไม่ยากนะ ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่ 4ก้อนเราก็เผาไปเลยฮะ 1 2 3 4 โอเค เผาไปเลย stone ธรรมดานะ อันนี้มันเป็น cobblestone หินหยาบ หินพูดไม่เพราะนะ เพราะว่าหินหยาบ อะไรครับเนี่ย นั่นแหละ แล้วเราก็ ไปอีกวิธีหนึ่ง ขนแกะก็นี่ไงฮะ แต่แกะ เดี๋ยว เราไม่มีหญ้าให้แกะกินนี่ โอ้โห <laughs> งานหยาบอีกแล้วคุณ คุณเอ้ย เรามีขนแกะเหลือไหม เราคราฟเตียงไปหมดแล้วอะว่านี่ไงมีสี มันไม่ใช่สีแดงอะเฮ้ยเรามีสีแดงนี่ สีแดงหาได้จากบีทรูท โอเค อันนี้มันเป็นวิธีทั่วไปที่ทุกคนน่าจะรู้แหละ แต่ขนแกะ เราใช้ขนอันนี้ได้ไหมอ่ะลอง เราใช้ขนอันนี้ได้ไหม ขอลองหน่อยนะ ขอลองหน่อย เอาอะไรเนี่ย เอา อะ เอ้า อะไร เมื่อกี้มันบักอะไร โอเค เราสามารถ แบบนี้ได้ปะเฮ้ยได้ เฮ้ยได้ทุกคน อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นแกะสีอะไรก็ได้ มา นายจะต้อง ขนโล้นอีกตัว ล่วงไปแล้วมั้ง นึกว่าล่วงไปแล้ว โอเค ครับไปอีก อ้าว ขอบีทรูทเพิ่มหน่อย สองอัน สองอันพอ นี่แหละ นี่เราก็ทำแบบนี้ นี่ สวยงามใช่ไหม ผมไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่ามันใช้กี่อัน 3 อัน โอเค เนี่ยเรามี3อันพอดีเลย โอเค เราจะต้องคราฟไอ้นี่อีกอันหนึ่งใช่ไหม ผมเห็นแวบๆก็คือ Infusion อะไรเนี่ย Infusion Pedestal แท่นใช่ไหมมันแปลว่าแท่นแหละ Pedestal โอ้ขนแกะอีกแล้วเหรอ โอ้โห ทองด้วย หินด้วย อะไรครับเนี่ย เอาเป็นว่าผมค้าแบบประชดประชันแล้วกัน ผมจะค้าหินมาเยอะๆ เอาแบบ เยอะๆ เอา64ก้อนเลย ผมจะเผาให้มันเป็นหินเรียบไปเลย นี่เนี่ย แล้วก็เผาไปซะ มีเท่าไหร่เผาให้หมด มีทั้งหมดเผาเท่าไหร่ ไม้ เราจะต้องเอาถ่าน ซึ่งเราไม่มีถ่าน แต่เราไม่มีปัญหา เรา pickaxe เผาไปเลย มันหมดเดี๋ยวเราเข้าไปเติม โอเค ส่วนอันต่อไปก็น่าจะเป็นทอง ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ทองแน่ๆ เราขุดไปเรื่อยๆกันเพื่อที่เราจะหาทองนะฮะ สองอันแล้ววางคู่กัน โอ้ทุกคน เรามีทองแล้ว เดี๋ยวเราแกะออกไปกัน แกะออกไป ออกไป นี่ โอ้ตัวเต็มว่ะ เอานะ ไม้ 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 เก็บไม้ให้หมด อะไรที่เป็นไม้ โอเค เราได้ทองแล้ว เราจะขุดก้อนแรกของเกาะนี้ เรารับ quest กัน ขุดทอง ได้ทอง เยี่ยม ซึ่งมันไม่พอหรอกผมว่านะ เราจะต้องมีให้มันเยอะกว่านี้ มันเป็นแร่ที่ เฮ้ย ตัวอะไร เต่า มันคือเต่า หัวใจ30ใช่ไหม มันคือเต่าใช่ไหม เขาทำอะไรเราไหมอ่ะ เขาออกไปได้ แล้วเขาก็ไม่ทำอะไรเรา เขาทำอะไรเราไหมอ่ะ เราปล่อยเขาไว้ในนี้แหละ ถ้าเขาตราบใดที่เขายังไม่ทำอะไรเรา เฮ้ย อีกแล้วเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ มันคืออะไร ผมหลอนแล้วนะ เอาจริง โอเค งั้นผมคลิปนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน มันเป็นคลิปที่ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะฮะ ก็ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe Like share ด้วยนะครับ ผม จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ บ๊ายบาย เย้